หมดแล้วแต่แม่นอยู่ในช่องสาวน้อยเพิ่นว่า ไปหยุดไล่ขาย
ขายกับข้าว
กับข้าวให้ทีมงานเพิ่น
พี่น้องกัน
โอ้ยข้าวเดียว
FC แป๊บเดียวมันเหมานะครับเนาะ
ปึ๊บบาทเดียว
อืม
พูด
โอ้
5,000 กว่า
อะไรไม่ออกบอก FC นี่จะเป็นถือคักจ้ะ
<laughs> สรุปของในเขาบ่ได้ใจสิ
บัว
โอ้เอา
เสียงอีสานคำหอดมากเรียนยังมาเรียนไปทางไหนเลย
โอ้ เอาครับเนี่ยได้อยู่ดอกครับต้อง3,000นี่แหละคนอยู่ในนี่
เออได้เยอะเนาะ
<laughs> ได้อยู่ดอก
ผู้ใดมา
ฮะ ผู้ใดมาช้าเนี่ยบ่ได้เขานะครับมือแห้ง ได้บาง3,000คนนี่แหละ หน้าพื้นที่ครับนี่ครับ คุณครับฝากรถนะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ครับ หกคัน เจ็ดแปดคัน ทั้งหมดรถอยู่นี่20คันครับ21คันเต็มเดินพอดี พี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็ลง เริ่มลงเวทีแล้วครับ บ่ายโมง โอ้ทำงานแข่งกับเวลาครับมื้อนี้ ทันเนาะ แข่งกับเวลาแบบเหือด กินเลยมา ฮะ เบิ่งแล้วน่าจะเหือดขึ้นคอเลยผมมาเนี่ย
สวยแล้วเว้ย
โอ้มาหอดได้ตังค์ให้เนาะ ทีมงานเฮากำลังนี่ครับ ทำงานแข่งกับเวลาครับ ต่อแถวเอาของแจก
โอ้ยมันคุยเลย
อีหาว
ผู้ว่าวิหลงเนี่ย
ไป
เสียงเลียงนั่นน่ะกำลังยกเลย
วัดสีกันนะครับเหมือนแรกนี้เริ่มแห่งกำลังใจได้ครับพี่น้อง
ไปทำขึ้น
อยู่คนได้ประมาณ3,000ครับ มาก่อนได้ก่อนครับ มาช้าไม่มีที่อยู่นะครับ
3,000หารครึ่งครับพี่น้องครับ
สถานที่มื้อนี้จุคนได้แค่3,000นะครับ มาช้าเนี่ยคือหมดสิทธิ์ครับบ่ได้เบิ่งครับ
คุณขึ้นเรื่องราคาบัตร VIP
นะ พวกเราครับคือราคาบัวราคาสลาแล้ว
บัตร VIP เอาดีๆนะหวาน ว่ามันหลุดลงนี่นะ เดินรถดีเฟือกับว่าบัตร
พี่น้อง ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง
เขาใส่ร้อยหนึ่งเลย
ช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ สำหรับคลิปนี้
เอาดีๆนะพ่อ
สวัสดีครับ
เอาเขียวไปอยู่เลย